เดี๋ยวเราจะมาอ่านนิทานกันนะครับ นี่นิทานเรื่องอะไรเรื่องอะไรครับบอกก่อนติ๊ดอุ้ย ติ๊ดตีทำไมมันขาดอย่างนี้นี่นิทานเรื่องติ๊ดตี หนูชื่อติ๊ดตีมีเพื่อนมากมาย โอ้ยเดี๋ยว โอเคครับ ติ๊ดตีมีเพื่อนแยะอันนี้เป็นนิทานเรื่องโปรดของน้องกวินเลยติ๊ดตีมีเพื่อนแยะเนี่ย ติ๊ดตีหนูชื่อติ๊ดตีมีเพื่อนมากมายอยากรู้ใช่ไหมทำไมเพื่อนแยะ ติ๊ดตียิ้มง่ายแจ่มใสทุกวันพอเจอเพื่อนพลันยิ้มทันทีแหละ สวัสดีจ้าก่อนเลยสวัสดีจ้า ขอโทษจ้าขอบคุณนะจ๊ะติ๊ดตีพูดดีไม่มีทะเลาะใช้คำไพเราะไม่ล้อเย้าแหย่ มาเล่นด้วยกันไหมจ๊ะ ติ๊ตีช่วยเหลือเมื่อเพื่อนต้องการทุกคนนะเบิกบานนะชอบกันเชียวแหละ ติ๊ตีแบ่งปันเอาแบ่งให้แม่กินหม่ำมัมเลยหม่ำมัมอ้ำให้แม่อ้ำก่อนติ๊ตีแบ่งปันขอบคุณครับกินเองก่อนอ้ำอ้ำอ้ำติ๊ตีแบ่งปันเล่นกันด้วยดีชวนกินทุกทีมีใจเผื่อแผ่ ติ๊ตีน่ารักไม่อยากแกล้งใคร รักเพื่อนห่วงใยต้องไม่รังแก ถ้าทุกคนทำตามอย่างติ๊ตีรับรองต้องมีเพื่อนดีจริงแท้ติ๊ตีเป็นสุขสนุกทุกที่อบอุ่นใจดีมีเพื่อนเยอะแยะ ใครอยากอ่านเรื่องต่อไปไปหยิบมาโอเคปะ ไปหยิบมาแล้วไปหยิบมาเลยไปหยิบมา ไปหยิบมาครับ อันนี้เรื่องอะไรนะหมากับเงาใช่ไหมลูก หมากับเงา หมาตัวหนึ่งคาบเนื้อวิ่งมาจนถึงลำธาร เนี่ยอยู่ในปากเลย ขณะเดินข้ามสะพานหมามองลงไปในน้ำเห็นเงาของตนเองก็คิดว่ามีหมาอีกตัวกำลังคาบเนื้อชิ้นใหญ่กว่า หมารู้สึกอิจฉาจึงคิดจะแย่งเนื้อชิ้นนั้นมาเป็นของตนเอง อยากได้กินจะมันเลยทันทีที่หมาอ้าปากเนื้อที่คาบอยู่ในปากก็หล่นจมน้ำไปหมาก็เลยอดกิน เดี๋ยวแม่จะจีจีนะ อยากกินไข่พะโล้โป๊ะกินกับเค้ก ไหนจุดจุดจุดไหนทำพุงนี่ไหนแม่ทำพุงให้ กะนี่กะนี่กะจุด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  อึดอึดอึดตะนี่ตะนี่ตะ อึดอึดอึด เอาเต้นให้แม่ดูก่อนเลย เอาเลยทางนี้ลูกมาเนี่ยมาเต้นให้แม่สาวดูก่อนอ่ะ จะดีจะดีจุดอึดอึดอ่ะไหนทำให้ดูก่อน จุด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  อึดอึด ไหนมาหอมแก้มแม่ก่อนเร็ว มาหอมแก้มแม่ก่อน หนึ่งสองอึ๊บ จุ๊บจุ๊บก่อน โอ้ย โอ้ยช่วยด้วยครับ หอมแก้มทีหนึ่งหอมแก้มทีหนึ่ง หอม ช่วยด้วยช่วยด้วยนี่ไงนี่ไงนี่ไงขึ้น หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองเลย กริกริกะ จุดจุดจุด ช่วยด้วยช่วยด้วย มันเกี้ยวมันเกี้ยวไปกินข้าวกันดีกว่าไหมหนูหิวข้าวยัง ฮะ โอเควันนี้เป็นวันที่24 กุมภา6 24 กุมภา6 64เนาะ น้องกวินก็1 ขวบ 2 เดือนกับ20 วันแล้ว โอเคโอเคโอเคบ๊ายบาย